สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะนะคะ จากการถามตอบสภาวธรรมของครูเมตตาอุทกพันธุ์ค่ะ อ้างอิงจากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะคะ เป็นคลิปส่งสภาวะถามตอบที่เผยแพร่เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
วันนี้เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันดูนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเออความเข้าใจเกี่ยวกับขันธ์ห้า ความทุกข์ แล้วก็ทางออกที่ครูเมตตาท่านเน้นย้ำมากๆเลยคือเรื่องจิตว่างนะคะ มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมาก เปิดประเด็นเลยนะคะ ถามว่าถ้าขันธ์ห้ามีวิบากฝ่ายอกุศล แต่เราอยู่กับจิตว่าง สุดท้ายตอนขันธ์ห้าแตกดับมันจะยังไงคะ อืม คำถามนี้น่าคิดนะคะ มาลองแกะกันดูค่ะ
ครับคำถามนี้ ชี้ไปที่แก่นเลยนะครับ เรื่องขันธ์ห้าเนี่ยคือองค์ประกอบห้าอย่างที่เรามักจะยึดว่าเป็นตัวเราใช่ไหมครับ มีรูปคือร่างกาย เวทนา ก็ความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ สัญญาความจำ สังขารความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็ตัวสำคัญคือวิญญาณ
ค่ะ วิญญาณ
ครับ การรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจนี่แหละครับ ตัววิญญาณนี่แหละที่มันสะสมมาทั้งบุญ ทั้งบาปหรือกุศลอกุศลวิบาก ข้ามภพข้ามชาติมาเลย มันเลยทำให้เราติดข้องอยู่กับทุกข์กับการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ในพระสูตรอย่างพันธนสูตรนี่ท่านเปรียบเลยว่าขันธ์ห้าเหมือนเครื่องจองจำเหมือนคุกเลยว่างั้นเถอะ นี่คือฝั่งที่เรียกว่าฝั่งทุกข์ครับผม
อ๋อ พอเข้าใจภาพรวมของขันธ์ห้าที่เป็นฝั่งทุกข์แล้ว แล้ว แล้วเราจะข้ามไปได้ยังไงคะ คำสอนของครูเมตตานี่ท่านเสนอทางออกที่ เอ่อ อาจจะต่างจากที่เราเคยได้ยินมายังไงบ้างคะ
ครับ ครูเมตตาท่านชี้ไปที่จิตว่างเลยครับ ท่านอธิบายว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปสร้างขึ้นมานะ แต่มันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราอยู่แล้ว มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว มีในทุกคน
มีอยู่แล้ว
ครับ เป็นสภาวะที่มันอยู่เหนือขันธ์ห้า เหนือวิญญาณไปอีก การปฏิบัติก็คือการเหมือนกับกลับไปรู้หรือเข้าถึงสภาวะเดิมอันนี้ นี่แหละครับคือฝั่งพ้นทุกข์ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับนิพพานนั่นแหละครับแม้เบื้องต้นอาจจะแค่เหมือนได้ชิมลอง รสชาติของความว่าง ความสงบที่แท้จริงเท่านั้น
ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก แล้วมีคนถามต่อเลยค่ะว่า แล้วจะเข้าถึงได้ยังไงดูอะไรดูอย่างไร อันนี้ครูเมตตาก็มีขั้นตอนให้ใช่ไหมคะ ฟังดูเหมือนจะง่ายๆ แต่จริงๆแล้วคงต้องมีรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับ ขั้นตอนที่ท่านแนะนำนะครับ คือเริ่มจากการรู้ลมหายใจก่อนนี่แหละ ตามปกติเลย ซึ่งตรงนี้ยังเป็นการรู้ผ่านวิญญาณนะครับยังอยู่ฝั่งทุกข์อยู่นะ
อ๋อค่ะ
จากนั้นท่านให้ลองทิ้งลม คือคลายความสนใจจากลมออก แล้วกลับมาดูที่ใจ คือกลับมารู้สึกตัวที่สภาวะรู้ข้างในเนี่ย จะพบว่ามันมีสภาวะที่ว่างๆ นิ่งๆ หรือเฉยๆอยู่ตรงนั้นแล้ว นี่คือการเปลี่ยนฐานมารู้ที่จิตว่างแทนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเหมือนเราแค่เปลี่ยนจุดยืนจากที่ไปเพ่งตัวลมหายใจ ก็กลับมารู้สึกตัวที่ว่างๆ นิ่งๆ ที่เป็นพื้นอยู่แล้ว คล้ายๆกับที่ท่านอุปมาเรื่องแม่โคเล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อยหรือเปล่าคะแบบว่าทำสองอย่างไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องเลยครับ แบบนั้นเลย ท่านแนะนำว่าให้เราดำรงอยู่ในจิตว่างเนี่ยเป็นหลักเลย อาจจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้สึกตัว แล้วก็ใช้ความรู้อันเนี้ยกลับไปเห็นการทำงานของอย่างอื่น
ค่ะ
เช่น เห็นลมหายใจเข้าออก หรือเห็นความเจ็บปวดทางกายอะไรพวกนี้อีกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเห็นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ของขันธ์ห้าที่มันเกิดแล้วก็ดับไป ไม่เข้าไปยึดว่าเราเจ็บ เราปวด
อือหือ
เป็นการเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ บนพื้นฐานของความไม่เปลี่ยนแปลงคือจิตว่างนะครับ แล้วจุดสำคัญที่ท่านเน้นคือทำให้มันผ่อนคลายสบายๆนะครับ ไม่ใช่ไปเพ่งจ้องเคร่งเครียด
ค่ะ ค่ะ ผ่อนคลายสบายๆเนาะ แล้วทีนี้พอเราฝึกอยู่กับจิตว่างแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อการรับมือกับเรื่องยากๆในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างคะ อย่างเช่นอารมณ์โกรธขึ้นมา หรือว่าเรื่องกรรมเก่าวิบากไม่ดีที่อาจจะเข้ามา เห็นท่านมีเปรียบเปรยว่าเหมือนดับที่สวิตช์ใหญ่ด้วยอะ
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ การอยู่กับจิตว่างเนี่ย มันไม่ใช่การที่เราไปพยายามกดข่มกิเลสนะครับ หรือไปสู้กับมันโดยตรง
อ๋อค่ะ
แต่เป็นการเห็นมันเฉยๆ เช่น เห็นความโกรธมันผุดขึ้นมาในใจ แต่พอเรามีฐานที่จิตว่างเนี่ย เราจะไม่ไหลตาม ไม่เข้าไปใช้ความโกรธนั้น
อืม
คือไม่เอาไปพูด ไม่เอาไปทำร้ายใคร พอเราไม่ไปต่อเชื้อ ไม่ไปยุ่งกับมันเนี่ย กำลังของกิเลสมันก็จะค่อยๆลดลงไปเองครับเหมือนที่ท่านเปรียบเปรยว่า ชาวประมงลากลูกกระพวนเรือไปเรื่อยๆ มันก็สึกกร่อนไปเองไม่รู้ตัว
โห ลึกซึ้งจังค่ะ
ส่วนเรื่องวิบากกรรมเก่านะครับ การที่เราดำรงอยู่ในความว่าง ความบริสุทธิ์ของจิตว่างเนี่ย มันก็เหมือนเราค่อยๆเติมน้ำสะอาดลงไปในน้ำเกลือตลอดเวลา
อ๋อ
ครับ ถึงแม้เกลือคืออกุศลวิบากเก่ามันจะยังอยู่ แต่มันก็เจือจางลงไปเรื่อยๆ ทำให้ชีวิตเรามันพบกับความสุขสงบร่มเย็นได้มากขึ้น แม้จะอยู่ท่ามกลางเรื่องวุ่นวายก็ตาม เหมือนมีจุดเย็นในเตาหลอมประมาณนั้นครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนมุมมอง จากเดิมที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ทั้งขันธ์ห้า กิเลส วิบากต่างๆ นานา มาการเป็นการเป็นแค่ผู้ดูผู้สังเกตการที่อิสระ โดยมีฐานอยู่ที่จิตว่างนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากเนื้อหาการสนทนาธรรมของครูเมตตาอุทกพันธุ์ในช่องเถรวาทวิถี ZEN นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แก่นสำคัญเลยคือการตระหนักรู้หรือนันทึก ถึงธรรมชาติสองด้าน ด้านหนึ่งคือโลกของสมมุติ ก็คือโลกประสบการณ์ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อารมณ์ต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ
ค่ะ
กับอีกด้านคือวิมุตติ หรือธรรมชาติที่มันว่าง สงบ ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสภาวะหลุดพ้นที่มันซ้อนอยู่ในปัจจุบันขณะนี้แหละ แล้วเราก็เรียนรู้ที่จะวางใจพักอยู่กับฝั่งวิมุตติ นี้การปฏิบัติแนวนี้ท่านจึงนำเสนอว่าเป็นหนทางที่ค่อนข้างตรง ในการลดทุกข์ แล้วก็ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะ ในแหล่งข้อมูลมีพูดถึงว่าการฝึกอยู่กับจิตว่างแบบนี้เนี่ย มันเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับปฏินิสักคะ หรือการสละคืนทุกสิ่งตอนที่เราจะสิ้นชีวิตนะคะ และอยากชวนคิดต่อนิดนึงว่า การที่เราฝึกรับรู้ถึงความว่างในปัจจุบันขณะแบบนี้ มันจะเปลี่ยนมุมมองเราต่อความไม่เที่ยงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไงบ้างคะ
โห เป็นคำถามที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ น่าคิดมาก การที่เราได้สัมผัสหรือได้ประจักษ์ถึงธรรมชาติที่มันว่างอยู่แล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อประสบการณ์ที่เรามีต่อรูปธรรม ต่อสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปในแต่ละวันของเรายังไง ก็น่าเก็บไปพิจารณาต่อนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากจริงๆค่ะ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ